ช่วงนี้ตามติดกันนะคะ เรื่องของความคืบหน้าการชดเชยความเสียหายโครงการรับจำนำข้าวนะคะ ซึ่งก็เป็นการเดินหน้าในการยึดทรัพย์อดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ สัปดาห์ที่แล้วคุณผู้ชมคะทางคุณวิษณุเครืองาม รองนายกฝ่ายกฎหมายก็ออกมาพูดนะคะว่ากรมบังคับคดีตามหาทรัพย์สินของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ไม่เจอต้องยุติ แต่ว่าการให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดของรองนายกวิษณุเนี่ยแหละค่ะดูเหมือนว่าจะเป็นการจงใจและก็กระตุ้นทางอ้อม ให้ฝั่งของคลังออกมาติดตาม สืบทรัพย์ของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะ และก็ดูเหมือนว่าจะเป็นสัญญาณไฟบังคับเรื่องของการยึดทรัพย์ชวนคุณผู้ชมไปติดตามเพิ่มเติมเจาะลึกในรายงานนี้ค่ะ
เวลาก็จวนแล้วอะค่ะคือความเข้มแข็งนั้นมันก็คนเราก็มีความมันก็มีบ้าง เพราะฉันเองก็คิดว่าถ้าใครเจออย่างดิฉัน ก็คงจะหนักเหมือนกันกราบขอขอบคุณค่ะ ในสิ่งที่เมตตาคนชื่อยิ่งลักษณ์มาตลอด ก็หวังว่าดิฉัน จะได้มีโอกาส ได้ขอบพระคุณทุกท่านด้วยตัวเองที่ประเทศนี้
นี่เป็นเสียงอันสั่นเครือและหยาดน้ำตาที่ไหลนองหน้ายิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 50 ปีเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาและนี่ก็เป็นอีกวันที่แสนเจ็บปวดในชีวิตของอดีตนายกหญิงคนแรกของประเทศไทยซึ่งพ้นจากเก้าอี้เพราะการทำรัฐประหารเมื่อ 3 ปีก่อนซ้ำยังต้องเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางและถูกไล่ล่ายึดทรัพย์เพื่อนำมาชดใช้ค่าเสียหายโครงการรับจำนำข้าวเป็นเงิน 35,000 ล้านบาท คล้อยหลังวันถัดมาวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าคดีจำนำข้าวและการเรียกค่าเสียหาย 35,000 ล้านจากอดีตนายกยิ่งลักษณ์เพียงแต่คราวนี้ท่าทีและน้ำเสียงของรองนายกฝ่ายกฎหมายเปลี่ยนไปเป็นหนังคนละม้วน รองนายกวิษณุบอกว่าการดำเนินคดีอาญาขณะนี้อยู่ในขั้นการพิจารณาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง แต่ในส่วนการยึดทรัพย์เพื่อชดใช้ค่าเสียหายโครงการรับจำนำข้าวนั้นรองนายกวิษณุระบุว่าตอนนี้กรมบังคับคดีต้องหยุดไว้ก่อนเพราะยังสืบทรัพย์ไม่เจอว่าอดีตนายกยิ่งลักษณ์มีทรัพย์สินอะไรบ้างและอยู่ที่ไหน ต่างจากเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วที่รองนายกวิษณุระบุว่าการติดตามยึดทรัพย์จากอดีตนายกยิ่งลักษณ์คงไม่ต้องเอาโซ่ไปล่ามหรือเอากุญแจไปคล้องแค่นั่งอยู่เฉยๆแล้วไปตรวจสอบที่กรมที่ดินว่ามีชื่อของนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นเจ้าของที่ดินแปลงใดบ้างมูลค่าเท่าใดจากนั้นก็ยึดอายัดมาได้เลย มีการตีความคำพูดวิษณุว่าเป็นการผ่อนกระแสร้อนทางการเมืองหลังน้ำตาของอดีตนายกหญิงเรียกคะแนนสงสารจากคนไทยทั่วประเทศไปไม่น้อยแต่ในทางกลับกันนี่เป็นคำพูดของรองนายกฝ่ายกฎหมายมือพระการที่จงใจกระตุ้นเตือนไปยังกระทรวงการคลังให้ปฏิบัติหน้าที่ นั่นเพราะการยึดทรัพย์นางสาวยิ่งลักษณ์กระทรวงการคลังจะต้องนำสืบและชี้ทรัพย์ให้กรมบังคับคดีเข้าไปอายัดหากไม่ทำการยึดทรัพย์ก็จะไม่เกิดขึ้นแม้จะทราบกันดีว่านางสาวยิ่งลักษณ์มีทรัพย์สินที่แจ้งในบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินที่ยื่นต่อปปช.เมื่อพ้นจากตำแหน่งครบ1ปีคิดเป็นมูลค่า610ล้านบาท ร้อนไปถึงสมชัยสัจพงศ์ปลัดกระทรวงการคลังต้องออกมาชี้แจงว่าขณะนี้กระทรวงการคลังได้ตั้งคณะทำงานติดตามสืบทรัพย์นางสาวยิ่งลักษณ์แล้ว โดยจะประสานกับธนาคารแห่งประเทศไทยและกรมที่ดินรวมทั้งตรวจบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินที่นางสาวยิ่งลักษณ์ยื่นต่อปปช.เพื่อสรุปจำนวนทรัพย์สินที่ต้องส่งให้กรมบังคับคดีติดตามยึดทรัพย์ ขณะที่สุวพันธ์ ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ว่าการที่รองนายกวิษณุบอกว่าไม่เจอทรัพย์สินของนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ใช่ว่านางสาวยิ่งลักษณ์ไม่มีทรัพย์สินในครอบครองเพียงแต่ขณะนี้คณะทำงานอยู่ระหว่างสืบทรัพย์หากทราบจำนวนทรัพย์แล้วก็จะตั้งเรื่องให้กรมบังคับคดีติดตามยึดทรัพย์ทั้งนี้การยึดทรัพย์ต้องเกิดขึ้นแน่แต่ต้องทำตามขั้นตอน
เช่นธนาคาร กรมที่ดิน ส่วนกรมบังคับคดีเนี่ย ทางเราเนี่ยก็พร้อม นะแล้วกรมบังคับคดีก็มีผู้แทนอยู่ในคณะทำงานสืบทรัพย์ ของกระทรวงการคลังเดี๋ยวเราก็รอดูว่าคณะทำงานเขาทำกันอย่างไรบ้าง
การติดตามยึดทรัพย์อดีตนายกยิ่งลักษณ์ครั้งนี้เป็นไฟบังคับและไม่อาจต่อรองได้ด้วยน้ำตา เพราะการตั้งเรื่องเรียกค่าเสียหายคดีนี้เป็นไปตามพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. 2539 หากฝ่ายปฏิบัติไม่ทำตามหน้าที่ก็ไม่แคล้วต้องติดคุกตกไปตามกันฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ไปเต็มๆ ทีมพิกัดข่าว นาว 26 รายงาน